เรามาติดตามรายการช่วงสุดท้ายกันนะครับ เกริ่นไปแล้วว่าเดี๋ยวคุยเรื่องของทองคำนะครับ ไปคุยกันกับคุณวรุษรุ่งขำนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณบอยครับ
ค่ะหลังจากที่ราคาทองคำลงไปต่ำกว่า สองพัน ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะดูเหมือนว่าภาพจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ตอนนี้ยังคงประคองตัวอยู่สักประมาณ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ นะคะเรามองยังไงบ้างคะสำหรับทิศทางทองคำช่วงนี้ค่ะ
ครับต้องบอกว่าทิศทางอาจจะไม่สู้ดีนะครับ เพราะว่าภาพของทองคำเนี่ย วาย แอล จี ยังประเมินนะครับว่าเป็นการแกว่งตัวในทิศทาง Sideway down นะครับ ถ้าราคาขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาอาจจะต้องหาจังหวะแบ่งทองคำออกขาย อย่างไรก็ดีครับทองไทยเนี่ยได้รับอานิสงส์จากบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ หลังจากมีความหวังว่าอาจจะเห็นในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในระยะเวลาอันใกล้ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทวันนี้กลับมามีสัญญาณของการแข็งค่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทิศทางตลาดหุ้นของไทยเริ่มกลับมามีสัญญาณสดใส โดยมีการปรับตัวขึ้นไปแตะระดับ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเมื่อวานนี้นะครับ ขณะที่ในส่วนของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคุณเศรษฐพุทธก็มีการออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะยังไม่ได้มีการพิจารณาในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง เนื่องจากการให้สัมภาษณ์ในฝั่งของนิเคอิเอเชียที่มีการให้สัมภาษณ์ไปบ่งชี้ชัดเจนครับว่าอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงอาจจะไม่ใช่ปัญหาต่อแนวโน้มภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงครับ มุมมองดังกล่าวก็เลยทำให้บาทเริ่มกลับมาแข็งค่า แล้วก็ทองคำแท่งในประเทศก็เริ่มมีสัญญาณของการปรับตัวขึ้นต่อในระดับจำกัดครับ
อืมครับ ช่วงนี้เราแนะนำกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนยังไงบ้างฮะ
ครับ ตอนนี้แนะนำหาจังหวะแบ่งขายนะครับ ถ้าทองคำไม่ผ่าน สองพันสามสิบสี่ กับ สองพันห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ คิดเป็นทองไทยเนี่ย สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้าจะเข้าซื้ออาจรอราคาอ่อนตัวลงมา เข้าใกล้แนวรับ สองพันหนึ่ง เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สองพันหนึ่ง เหรียญเนี่ยเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนมกราคมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนนี้นะครับ เรามองว่าระดับดังกล่าวเนี่ยถ้าทองอ่อนตัวลงมายังสามารถซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการ rebound กลับได้ของราคา คิดเป็นราคาทองไทย สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ ก็ยังมองว่าพอมีแกปให้ได้เก็งกำไรจากการแกว่งตัวในกรอบประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำในช่วงนี้ครับ
ค่ะส่วนหนึ่งนะคะทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเราดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าอาจจะส่งเสริมราคาทองคำในประเทศด้วยหรือเปล่าคะเรามองค่าเงินบาทกับทิศทางราคาทองคำยังไงบ้างคะ
<laughs> ครับ ค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมานะครับจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ส่งผลบวกต่อทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนะครับต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยมีการอ่อนค่าของค่าเงินบาทค่อนข้างมากนะครับเราเห็นค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เนี่ยแกว่งขึ้นไปที่ระดับ สามสิบหกบาทสิบแปด สตางค์เลยนะครับแต่ว่าพอมามีสัญญาณเกี่ยวกับการที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการปรับตัวลดลงนะครับค่าเงินบาทวันนี้เนี่ยมีความผันผวนหรือมีการกลับมาแข็งค่าร่วงลงไปที่ระดับ สามสิบห้าบาทหกสิบแปด สตางค์ ความผันผวนหรือการแกว่งกลับมาแข็งของเงินบาทเนี่ยทำให้ทองคำแท่งของไทยเริ่มอ่อนตัวหรือเริ่มปรับตัวลงนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอิทธิพลส่วนหนึ่งของเงินบาทที่มีความผันผวนและก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันทองคำเพราะว่าบาทที่เริ่มกลับมาแข็งค่าณปัจจุบันเนี่ยทำให้ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ของไทยวันนี้ปรับตัวลง ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแล้วก็วันนี้เนี่ยทองคำแท่งของไทยเนี่ยก็ทรงๆตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ครับเอ่อขอเป็นแนวรับแนวต้านสกุลเงินบาทอีกอีกสักทีได้ไหมฮะ
ครับสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราให้กรอบแนวต้านเนี่ย สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ถึงระดับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำครับตรงนี้ยังแนะนำเป็นโซนแบ่งขายนะครับเราก็รอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้างใช้แนวรับ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นในส่วนของโซนเข้าซื้อครับ
อ่าโอเคได้เลยครับขอบคุณคุณวรุษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอัปเดตในส่วนของทองคำไว้ด้วยนะครับเข้าใจว่าแฟนรายการเรานี่ก็ชื่นชอบการลงทุนในทองคำด้วยเช่นกันนะครับ